สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ป้าบุหลันจะพามาให้ดูเนี่ย อันนี้คือตัวเมื่อตอนเช้าหัวรุ่งนะคะ ป้าเอาข้าวไปให้ มันมีแมวจรอยู่ที่บ้านเก่าป้านะ ป้าก็ต้องเอาไปให้ทุกเช้าทุกเช้า ถึงตรงนั้นมันเป็น ที่กลับรถและมันเป็นทางหลวงนะตรงนั้นนะรถมันเยอะ ป้าว่าอะไรขาวๆอยู่บนถนน นี่ตัวนี้อยู่บนถนน สงไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ว่ามาจากรีสอร์ทหรือว่ายังไง แต่ว่าอยู่บนถนนอยู่ตรง คือช่วงนั้นช่วงเช้าประมาณ6 โมงกว่านะคือรถมันยังไม่มีไง แต่ถ้ามีรถนั่นคือโดนเหยียบแน่ ป้าว่าจะทำคลิปตรงนั้นเลย แต่ว่าไม่สามารถจะทำได้ เพราะว่า คนมันเยอะ ป้าก็ไม่กล้าทำนะบางทีแบบคนเยอะๆด้วยและรถมันมาด้วยเนาะเราก็ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวร้อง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 นะ มันที่หูเราหมดเลยหูข้างบนนั่นคือหมดเลย ป้าก็ใส่นี่ให้แล้ว ใส่ยาให้แล้ว เออลูกเอ้ยนี่ฝนตกนี่ นี่ป้าจะให้ดูนี่ น้ำหมดแล้ว ไม่รู้จะท่วมหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เทมาแบบ ไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ นี่ หมดนี่ให้ดูนี่ประมาณ6 โมงกว่าแล้วค่ะ นี่น้ำหมดแล้ว น้ำเต็มหมดแล้ว นู่นน้ำเต็มหมดแล้วนู่น ฝั่งนู้นน้ำเต็มหมดแล้วนี่เปียกหมดนี่พื้นค่ะ เช็ดกันแบบเพิ่งกลับมาแล้วเช็ดเหนื่อยเหนื่อย นี่ทางนี้ ขออย่าท่วมเลย นี่น้ำเต็มหมดแล้วเพราะตรงนี้มันลุ่มอะค่ะมันลุ่ม นู่นสวนปาล์มทางนู้นก็หมดข้างหลัง น้ำทั้งนั้นเลย น้ำทั้งนั้นเลย เออ ไอ้นู่นอันนี้ก็ อย่าเล่นมาก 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 อย่าไปข้างนอกนะลูกนะ มันเปียกฝนแล้วมันแฉะ พื้นก็สกปรกเล่นอยู่ตรงนี้แหละ เลี้ยงพวกในห้องอ่ะในห้องอ้าวนอนเรียงกันหมดเลยเอาเด้อนอนเรียงกันอันเด้อ นอนเรียงกันเอาป้าไม่เข้าไปข้างในนะเอาป้าข้างในนะเอา เรียงกันหมดเลยไหน อยู่หมดเลยเอา อยู่กันตรงไหนดีเนาะเอา ตาเขียวตาแดงตาเหลือง <laughs> ตาเขียวตาแดงตาเหลืองอ่ะนี่ใช่ทั้งนั้นเลยเอา น้องปูผ้าให้แล้วเนี่ยปูผ้าให้แล้ว นอน อาหารก็ไม่ค่อยกินวันนี้ เพราะว่ามันสงสัย นั่นน่ะเนาะแบบว่า นอนอยู่บนกรงที่คุณย่าคุณตาคุณย่าคุณปู่คุณย่าส่งมาให้นะ โอ้ ฝนก็ตกเปียกก็เปียกลูกเอ้ย ใบบัว ใบบัว แมคโครนี่เข้ากล้องทุกทีเลยอ่ะแมคโครฮะ อันนี้ออร์แกนออร์แกนเป็นแผลที่นั้นไม่รู้เป็นอะไรป้าใส่ยาให้แล้ว นี่ใบบัวใบบัวแมวก็ที่ตาบอดนะคะที่ว่า คลอดลูกที่นั่นน่ะแต่ลูกเขาไม่รอดคนนั้นลูกไม่สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วชื้นวันนี้ป้าก็ไม่รู้เนาะว่าฝนจะตกหนักไง กลับมาเปียกหมดทรายก็เปียกหมด ไหนก็ไม่มีอยู่แล้วด้วยมาเป็นอย่างนี้อีกเหนื่อยป้าบางทีเหนื่อยเหนื่อย ทั้งเครียดทั้งเหนื่อย เอาตูมตามตูมตามไม่ชอบอยู่ตรงนี้ไม่เคยออกไปไหน ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่ตรงนี้นะอยู่ที่ท่าเดิม อ่ะอันนั้นว่าไงตัวตึง ตัวตึงนี่ฉี่ใส่หมดเลย ไม่สงสารมาม่าเลยลูกฮะมาม่าเช็ดกันวันๆไม่ต้องทำอะไรกันแล้วมือเปื่อยหมดแล้วนี่ เออเช็ดกัน บอกแม่แม่หน่อยสิลูกมาแม่แม่ครับ อาหารหนูหมดแล้วครับลูก แม่ครับอาหารหนูหมดแล้วครับ ช่วยหมาม่าหน่อยครับหมาม่า ไม่มีตังค์ให้หนูกินแล้วเด้ หมาม่าไม่มีอะไรให้ลูกกินแล้วเด้ ลูก กินของที่มีนะลูกนะทำไงได้นะกินตอนเช้าอดก็ตอนเที่ยงตอนเย็นก็ว่าไป ตามอัตภาพเนาะ ทำไงได้นะเราก็จะไม่เลี้ยงจะเอาไปทิ้งก็ทำไม่ลง ค่ะ นะคะ น้ำท่วมหรือเปล่านะ โอเคนะคะนี่ลูกหม่อนค่ะนี่ลูกหม่อนป้าไม่ได้เก็บเลยวันนี้ ดำปีหมดแล้วค่ะลูกหม่อน โอ้ย ฝนเอ้ยเทมาอีกนู่นน้ำเข้าเห็นไหมน้ำในท่อนู่นลงมาพักเดียวเลยมาน้ำกำลังมาหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ